รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการความสุขประเทศไทย NBT ภาคเหนือ ทีวีดิจิทัลหมายเลข สิบเอ็ด กับผมเอกนรินทร์ใจมโนครับ เรื่องของการส่งเสริมเยาวชนนะครับสำหรับการให้ความรู้และก็เห็นคุณค่าประโยชน์นะครับของอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวครับ เพื่อให้เยาวชนเหล่านี้ก้าวเข้าสู่เป็นอย่าง smart farmer ครับ เช่นเดียวกับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาครับกำลังจะมีโครงการใหม่เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นโครงการนำร่องเริ่มต้นกันที่จังหวัดพะเยานะครับ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการต้นกล้าปศุสัตว์ในสถานศึกษา รายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ผู้ร่วมรายการผมสองท่านด้วยกันครับ ท่านแรกนายสัตวแพทย์สมบัติสุภประภากรปศุสัตว์จังหวัดพะเยาครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านที่สองครับคุณนิธิจิตนิยมนักวิชาการสัตวบาลชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยา สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการความสุขประเทศไทยด้วยนะครับ ถามถึงท่านปศุสัตว์จังหวัดพะเยากันก่อนนะฮะเรื่องของแนวคิดความเป็นไปเป็นมาของโครงการต้นกล้าปศุสัตว์ในสถานศึกษาเป็นยังไงครับท่านนะ
ครับสำหรับในของประเทศไทยนะครับทุกคนเราก็รู้ว่าเราเป็นประเทศของเกษตรกรรมนะครับประเทศไทยเรามีพื้นที่ ที่มากพอสมควรแล้วก็ในเรื่องของอากาศนะครับภูมิอากาศแล้วก็แหล่งน้ำต่างๆที่เหมาะสมกับการทำอาชีพเกษตรนะครับ ซึ่งในของกรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็ส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์มามาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เรามีการทั้งบริโภคทำเพื่อบริโภคในประเทศแล้วก็ยกระดับมาตรฐานที่ทำเพื่อส่งออกด้วย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพบว่า ในการ อาชีพทำเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยนะปรากฏว่าวัยวัยวัยของคนที่เข้ามาทำงานด้านเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยเราพบว่ามากกว่าหกสิบนะครับซึ่งมันสอดคล้องกับส่งตัวเรื่องของวัยสูงอายุของประเทศไทยนะครับเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยปรากฏว่าเกษตรกรรุ่นใหม่รุ่นใหม่ๆเนี่ยในเยาวชนหรือว่านักเรียนนักศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มาทำไม่สนใจอาชีพเกษตรกรรมนะเท่าที่ควรก็คือ
ครับ อืม ครับ
หันไปใช้อาชีพอื่นๆนะครับซึ่งมีความสะดวกสบายกว่าแล้วก็ คิดว่าอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ ส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้กำไรอะไรต่างๆนะครับซึ่งณวันนี้เองเนี่ยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยา ก็เลยคิดโครงการว่าเราจะหนึ่งเราต้องการที่จะผลักดันนะครับส่งเสริมให้ทางมีเยาวชนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับมาทำเป็นต้นกล้าปศุสัตว์ ในการที่จะทำอาชีพการเลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆนะเลี้ยงสัตว์หรือต่างๆนี่นะครับ
ครับ
ให้เป็นอาชีพที่มั่นคงนะครับถาวรแล้วก็มีรายได้นะครับโดยส่งเสริมในแนวทางนี้ก็คือหนึ่งส่งเสริมในแนวทางทั้งเป็นเด็กในชั้นชั้นประถมศึกษานะครับกับมัธยมศึกษาที่เข้ามานะครับ
อืม ครับ
โดยที่มีเพื่อจะพัฒนาให้เขาเนี่ยพัฒนาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับมีการใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะทำให้มีการ ประกอบอาชีพเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้สามารถสร้างรายได้แล้วก็ยกระดับฐานะในการที่จะพัฒนาไปสู่อนาคตได้ครับผม
ครับ นั่นก็เป็นแนวคิดนะฮะของการเริ่มต้นโครงการต้นกล้าปศุสัตว์นะครับ
ครับ
ถามถึงวัตถุประสงค์นะฮะสำหรับตัวโครงการนี้เราเราหวังอะไรกับเยาวชนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับ วัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งเราต้องการให้ทาง สร้างสร้างเสริมนะครับหมายถึงว่าส่งเสริมในส่วนของเด็กๆรุ่นใหม่นะครับที่ที่เขายังไม่มีแนวคิดเขาอาจจะมีพ่อแม่ที่ทำด้านเกษตรหรือบางคนที่ยังไม่เคยพ่อแม่ไม่ทำด้านเกษตรให้รู้ว่าอาชีพการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งนะที่สามารถจะทำ
ครับ
จะทำเป็นรายได้สร้างอนาคตของเขาแล้วก็เป็นอาชีพที่เขายึดมั่นเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ในอนาคตได้นะครับโดยเข้าไปส่งเสริมแล้วก็ไปสร้างการรับรู้นะฮะบ่มเพาะปลูกฝังต่างๆเนี่ยให้เขารู้ว่าอ่าอาชีพในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมีการดำเนินการอย่างไร
ครับ
เขาสามารถจะยกระดับ ในการระบบการเลี้ยงนะครับการเลี้ยงการจัดการต่างๆหรือการพัฒนาในการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับสร้างรายได้กับตัวเขาเองแล้วก็สร้างครอบครัวในอนาคตแล้วก็สร้างรายได้กับประเทศชาติได้ครับ
อืม ส่วนหนึ่งจะเราปลูกฝังให้เขาภูมิใจในการเป็นเกษตรกรที่เป็น
ถูกต้องครับ
อาชีพหลักของคนไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะทุกวันนี้คือเยาวชนเอง
ถูกต้องถูกต้องครับ
ค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อยสนใจสำหรับอาชีพนี้เท่าไหร่นัก
ถูกต้องครับเพราะว่าทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยยุค
อืม
สี่จุดศูนย์ Thailand สี่จุดศูนย์ อะไรต่างๆเป็นเกษตรดิจิทัลเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็อยากจะไปทำในเรื่องของระบบสารสนเทศเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรต่างๆไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆนะครับไม่มีใครอยากจะมามาดูมาดูมาเข้าไปอยู่ในท้องไร่ท้องนานะครับไปเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งร้อนตากแดดตากฝนใช่ครับ
อืม ครับ ตากแดดตากฝนอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็ไม่ไม่อยากจะอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
อยากอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแต่งตัวดีๆครับ
ถูกต้องครับ
แต่จริงๆแล้วอาชีพเกษตรกรรมก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้
ถูกต้องครับ
ได้อย่างยั่งยืนเหมือนกัน
ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในของเฉพาะสินค้าปศุสัตว์เองของเรานะครับปีหนึ่งเราสามารถจะสร้างรายได้นำเข้าประเทศไทยเนี่ยมากกว่าเป็น หนึ่งแสนล้านบาทนะครับแล้วก็ดูว่า
ครับ
เกษตรกรต่างๆเนี่ยนะครับสามารถจะมีอาชีพที่มั่นคงได้ได้แล้วก็เป็นอาชีพรายได้หลักที่จะเลี้ยงลูกหลานแล้วก็ยกระดับฐานะตัวเองได้
อื ม
ทีนี้เนี่ยประเด็นปัญหาก็คือเกษตรกรไทยรุ่นเก่า
ครับ
นะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่เราทำมาเนี่ยยังไม่มีการ แม้แต่เราส่งเสริมไปเนี่ยแต่ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ที่เราต้องการบ่มเพาะขึ้นมาเนี่ยเพื่อปลูกฝังในเรื่องของเทคโนโลยีการเลี้ยงปศุสัตว์ที่เป็นระบบทันสมัยเทคโนโลยีเรื่องการผลิตเทคโนโลยีเรื่องของการตลาดต่างๆสื่อสารให้เขาให้เขามีองค์ความรู้ปลูกฝังเขาแต่เล็กๆเลย
ครับ
นะครับอนาคตข้างหน้าเขาจะรู้ว่าตัวเองเขาชอบอะไรนะครับเขาเขารู้ว่าชอบเขาชอบอะไรเนี่ยเขาอนาคตข้างหน้าเขาก็จะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่จะช่วยพัฒนาประเทศไทยได้ครับ
อืม ครับผม จากนี่เป็นแนวคิดนะฮะสำหรับการเริ่มต้นโครงการต้นกล้าปศุสัตว์ในสถานศึกษานะครับ ทางทางหัวหน้านิธิบ้างนะครับ เรื่องของเป้าหมายนำร่องของเราในครั้งนี้สถานศึกษาต้องเป็นระดับไหนยังไงครับหัวหน้า
ครับจริงๆแล้วในจังหวัดพะเยาเนี่ยจะมีการศึกษาอยู่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจะมีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
ครับ
ซึ่งโครงการนี้ก็จะสอนให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการจัดการเรื่องการเลี้ยงสัตว์เรื่องอะไรสังเกตดูว่าพอจบมาแล้วเนี่ยเด็กบางบางบางคนเนี่ยก็สามารถไปประกอบอาชีพ สร้างแหล่งโปรตีนให้กับตัวเอง แล้วนำมาเป็นมามาเป็นอาชีพหลักได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็พุ่งเป้าไปที่ในเรื่องของการการดำเนินการเนี่ยเราก็ไปสองสถานที่ก็คือหนึ่งในเรื่องของโรงเรียนในระดับประถมตามที่ท่านปศุสัตว์จังหวัดว่าแล้วก็มัธยมนะครับส่วนประถมเนี่ย
อืม ครับ
ในจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าบางครั้งเนี่ยประถมบางบางพื้นที่ก็อยู่ที่ห่างไกล อยู่จะอยู่ชายขอบเหมือนกัน อยู่ในในเขตที่เด็กค่อนข้างที่จะ ยากไร้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยโครงการอย่างนี้น่าจะเป็นประโยชน์เราก็พุ่งเป้า ส่วนโรงเรียนมัธยมเนี่ยนะครับมัธยมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโปรแกรมเกษตร ซึ่งเขาสอนการเรียนการสอนในวิชาชีพทางด้านการเกษตร
อืม
บางคนก็จะจะมีโปรแกรมในเรื่องลักษณะเรียนเป็น
ครับ
young young smart farmer ที่ที่ดำเนินการในมัธยม
ครับ
เราก็จะผนวกในเรื่องของการดำเนินการไปไปสองเป้านี้คือมัธประถมและมัธยม ดังนั้นเนี่ยในในในส่วนที่เรามองในลักษณะของเป้าหมายก็คือ เราก็ใช้ปรัชญาอย่างนี้คือ เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อเพื่อชีวิตวัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม อันนี้เป็นโจทย์ที่เราตั้งไว้ว่าเราจะต้องนำสู่กระบวนการตรงนี้สู่หนูหนูน้องๆ นักเรียนในโรงเรียนประถม และมัธยมให้ให้ได้
ครับ
การดำเนินการก็คือเราจะบูรณาการร่วมกัน ทั้งสถานศึกษา ทั้งสำนักงานจังหวัด ทั้งอปทในพื้นที่จังหวัดพะเยาของเรา เราก็จะแจ้งไปถึงคือประชาสัมพันธ์ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งทั้งหมดว่าเนี่ยตอนนี้ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาเราดำเนินการต้นกล้าปศุสัตว์แล้ว
อื
เรามีวัตถุประสงค์ตามที่ท่านปศุสัตว์จังหวัดได้นำเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะดำเนินการกระบวนการตรงนี้
ม ครับครับ
kick off และเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มั่นใจนะว่าสถานศึกษาซึ่ง เป็นการต่อเติมเป็นการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่นะครับซึ่งมันส่งผลไปถึงในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของอาชีพในเรื่องของทางด้านในเรื่องของอาหารด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยเราพยายามหาที่ยืนให้เด็กเหล่านี้ได้เลือกอาชีพเป็นทางเลือกให้ยืนในสังคมอย่างสง่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำการเกษตรแล้วมันมันเปื้อนมันโอ้โหมันน้อยจะไปจีบสาวที่ไหนโอ้โหเขาบอกไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่หนองเลงทรายอำเภอแม่ใจเลี้ยงควายประทานโทษนะครับ <laughs> ว่าคนเลี้ยงควายที่แม่ใจเนี่ยส่งลูกเรียนจบปริญญามาสิบเอ็ดปริญญา
ครับ
เห็นไหมครับนี่คืออาชีพปศุสัตว์ของเราแล้วในจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเราประมวล จี ดี พี พื้นฐานนะครับมูลค่าที่เกี่ยวข้องกับทางด้านปศุสัตว์มีรายได้เกือบ สองพัน ล้านนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่สังเคราะห์มาจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยวิธีการกระบวนการตรงนี้ถือว่าเราต้องสร้างวันนี้ถ้าเราหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยโหอนาคตน่ากลัวเพราะเราก็เข้าวัยสูงอายุกันทั้งหมดแล้วคน
อืม ครับ
สมมติถ้าเกิดกรณีจะสร้างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำปลายน้ำนี่สำคัญวันนี้เรามีความจำเป็นอยากจะได้นักธุรกิจปศุสัตว์เราอยากจะได้มืออาชีพในเรื่องของการทำการค้านะครับเพราะปัญหาทางด้านเกษตรเราส่วนใหญ่เห็นไหมครับว่าสุดท้ายไปตายที่ตลาดเพราะเราไม่มีคนในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการที่จะจัดการจะ
ครับ
ปลูกได้ทำได้ขายที่ไหนดังนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องสร้างเยาวชนเหล่านี้เพื่อที่จะให้เขาได้มีองค์ความรู้สามารถจัดการตัวเขาเองได้สามารถที่จะมองออกว่าในลักษณะนี้ว่าเราจะใช้ยังไงแม้กระทั่งจะใช้แอปพลิเคชันในเรื่องของการซื้อการขายในในลักษณะนี้ก็ต้องอาศัยเพราะคนรุ่นหกสิบขึ้นนี่แค่กดโทรศัพท์นี่ก็เป็นปัญหาแล้วนะครับ
<chuckles> ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องปลูกฝังในโรงเรียนระดับประถมมัธยมอย่างนี้ให้มันเกิดในลักษณะนี้นอกจากที่เขาจะเป็นอาชีพได้เขาสามารถที่จะยึดโยงในเรื่องของความมั่นคงที่มันสร้างในภาพรวมของการดำเนินการในภาพรวมได้ด้วยครับ
อืม ครับ การส่งเสริมที่เป็นต้นกล้าปศุสัตว์อย่างน้อยส่วนหนึ่งคือเขาได้ทำงานที่บ้านเกิดตัวเอง
ครับ
ใช่ครับ
ครับ เพราะอย่างคนบางคนนี่คือเรียนเก่งๆ จบสูงๆ มีงานทำดีๆ แทบจะไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง แต่อาชีพอันเนี้ยสามารถได้อยู่บ้านตัวเอง บ้านเกิดตัวเองได้อยู่กับพ่อกับแม่ และอย่างที่บอกว่าอาชีพการเลี้ยงควาย ควายตัวนี้คือหลายหมื่นและตัวหนึ่ง
ครับ
ราคาสูงมาก
ครับ ครับ
ใช่
ครับ อย่างน้อยเขาเขาจะได้เห็นภาพว่าเออ มันก็ทำรายได้ให้เราได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มหาศาลทีเดียว คำว่าการกำหนดรูปแบบโมเดลครับหัวหน้าเราเรามีการกำหนดรูปแบบโมเดลยังไงของเราไว้บ้างอะครับ
คือรูปแบบโมเดลก็คือณวันนี้เนี่ยพอเราประสานทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องทราบเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาของเราเนี่ยภายใต้การดูแลของท่านปศุสัตว์เนี่ยเราก็จะเข้าไปดำเนินการในเรื่องหนึ่งสร้างหลักสูตร
ครับ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับเพราะวันนี้เราพร้อม
ครับ
นะครับปศุสัตว์ยอมรับว่าตอนนี้เราเรามีความพร้อมเราสามารถสอนไม่เรื่องกับเรื่องการควบคุมโรค
อื
ในเรื่องของการจัดการฟาร์มในเรื่องของการแปรรูปแม้กระทั่งในเรื่องของการจำหน่ายวันนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาเนี่ยมีถึงขั้นว่าได้ได้รับที่กำลังเตรียมทำแอปพลิเคชัน
ม ครับ
ครับ
ในเรื่องของการซื้อการขาย
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยต้องการเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นโมเดลในลักษณะนี้ว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการต้นกล้าบ่มเพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
เกษตรกรหรือเอ่อหมายถึงนักเรียนที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยบางบางบางเกษตรเด็กบางท่านเนี่ยก็เฮ้ยฉันถนัดเรื่องการขายเฮ้ยฉันไปสร้างแอปพลิเคชันฉันฉันจะต่อยอดจากเช่นยกตัวอย่างจังหวัดพะเยาก็มีนม
ครับ
เขาอาจจะสร้างนม พะเยาขาย ในแอปพลิเคชันเขา
อืม
ในจังหวัดพะเยามีแพะนม สร้างนมแพะเพื่อที่จะ ขายของเขา หรือเขาจะไปสร้างแหนมไข่เค็มเนี่ยตอนนี้ท่านปศุสัตว์จังหวัดกำลังดำเนินการในเรื่องของการที่จะทำอินทรีย์เพราะต่อยอดจากชุมชนบ้านบัวซึ่งปลูกข้าวอินทรีย์ก็เลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์เลี้ยงเป็ดไข่อินทรีย์ไก่พื้นเมืองอินทรีย์อย่างนี้เนี่ยเราต้องการเยาวชนรุ่นใหม่ในเรื่องของการซื้อการขายและที่สำคัญที่มันก็ไปเกี่ยวโยงกับในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งเด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราลองมายืนที่กวานพะเยา
อืม ครับ
ถ้าเจอเยาวชนนี้เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมาส่งเสริมในเรื่องของการเนื้อคุณภาพนมคุณภาพมาขายมาโปรโมท นี่คือหน้าตาของจังหวัดพะเยาเป็นรูปแบบของจังหวัดพะเยา
ครับ
และที่สำคัญที่สุดมันเป็นการประกันให้เด็กให้ผู้ปกครองได้มั่นใจว่าเฮ้ยวันนี้อาชีพปศุสัตว์นี้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่งตัวหล่อได้นะครับ
ครับ
automatic feeding ก็ได้ให้เด็กเขาดำเนินการนี่นะครับรูปแบบที่เราคาดหวังที่มันจะต้องเกิดในอนาคตหรือจังหวัดอื่นเขาจะเลียนแบบตามจังหวัดพะเยาเราก็ยินดีแต่ว่าเราขอ
<chuckles> ครับ
kick off ที่พะเยาคือต้นกล้าปศุสัตว์ที่จะนำร่องครับ
ครับที่จะนำร่องในจังหวัดพะเยาอีกไม่นานนี้ก็จะเริ่มดำเนินการกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วครับว่าสำหรับผลประโยชน์ที่เยาวชนจะได้รับและประชาชนในพื้นที่ที่จะได้รับรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของโครงการนี้มีอะไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ทำไมไม่ไปล่ะ
ก็ไม่ใส่หมวกอ่ะ
อ่ะ นี่ไงหมวก สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่เพื่อลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางท้องถนน
ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
กลับมาแล้วครับเหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะลืมอะไรหรือเปล่า
หึ
วันนี้รายได้เท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ ทำบัญชีครัวเรือนง่ายง่ายแค่บันทึกรายรับรายจ่ายแต่ละวัน จดบันทึกหนี้สินที่ต้องชดใช้ ลดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือย ก็จะเห็นเงินคงเหลือ ทำให้วางแผนการใช้จ่ายและอดออมได้ง่ายขึ้น อย่าลืมทำบัญชีครัวเรือนกันนะคะ
ทำเถอะเลิกจนด้วยความปรารถนาดี
รายการความสุขประเทศไทยครับ NBT ภาคเหนือทีวีดิจิทัลหมายเลข สิบเอ็ด ครับ คุยกันต่อสำหรับโครงการนำร่องในจังหวัดพะเยานะครับ นั่นคือโครงการต้นกล้าปศุสัตว์ในสถานศึกษา เราได้ทราบการดำเนินการแนวคิดของการจัดตั้งโครงการนี้แล้ว ผลประโยชน์ครับท่านปศุสัตว์จังหวัดพะเยาครับ ทั้งเยาวชนที่ร่วมโครงการคนในพื้นที่ เขาจะได้อะไรจากการมีโครงการนี้บ้างครับ
ครับอันหนึ่งอย่างที่ที่คุณเอกนรินทร์สอบถามนะครับก็คือหนึ่ง
ครับ
เขาจะได้ก็คือหนึ่งเขาจะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่มีองค์ความรู้นะครับที่มีความรักในอาชีพของปศุสัตว์การเลี้ยงทำปศุสัตว์แล้วก็หนึ่งสามารถจะสร้างเป็นรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ อีกอันหนึ่งที่เขาจะช่วยประเทศไทยได้นอกเหนือจากตัวเขาเอง
ครับ
อย่างที่คุณนรินทร์เกริ่นไว้ว่าคือหนึ่ง โดยส่วนใหญ่คนไม่ทำคนเด็กเนี่ยจบรุ่นใหม่ จบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปทำงานในเมืองหรือเข้าไปทำงานกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆเขาก็จะห่างจากครอบครัว
อืม
อาชีพของการเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์เนี่ยจะทำให้ที่เราเคยทำโครงการตอนที่สมัยผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับทำเรื่องของโครงการนมคุณภาพสูงล้านนา ปรากฏว่าพอเรามียกระดับเรื่องของคุณภาพของการเลี้ยงโคนมปรากฏว่าเกษตรเด็กเกษตรกรเนี่ย อาชีพอายุของเกษตรกรจากหกสิบกว่าปีเนี่ยลดลงมาเหลือสี่สิบกว่าปีนะเกษตรกรปรากฏว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยก็สนใจในเรื่องของการเลี้ยงโคนมมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วเราเข้าไปเสริมกับบริษัทเข้าไปช่วยเสริมในเรื่องของการยกระดับการผลิตที่มีคุณภาพนะเรื่องของด้านการตลาดทำให้รายได้เขามั่นคงเนี่ยหนึ่งเขาอยู่มีรายได้ที่มั่นคงอาชีพอาชีพเกษตรกรรมเป็นรายได้รายได้หลักของเขาได้ สองก็คือในเรื่องของการที่ได้อยู่กับครอบครัวนะสังคมในเศรษฐกิจนะครับมันก็ไปได้ด้วยกันหมดอันนี้ดี อีกอันหนึ่งที่ประเทศไทยจะต้องปรับตัว นะครับประเทศไทยจะต้องปรับตัวตรงนี้ก็คือหนึ่งในเรื่องของ ตัว เอฟ ที เอ นะครับหรือการค้าเสรี ในปีของสำนักงานปศุสัตว์พะเยาเนี่ยเราเป็นฮับของศูนย์การผลิตโคเนื้อคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ในหนึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีต่อสู้ในเรื่องของกระแสโลกนะฮะกระแสของของโลกที่เราพัฒนามาเรื่องของระดับของสินค้าที่ค้าแข่งกันด้วยทั่วประเทศเราสามารถจะออนไลน์มูลค่าได้เป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้านบาทนะครับ ในเรื่องของ เอฟ ที เอ ที่มาเกิดเนี่ยในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ประเทศไทยเปิดการค้าเสรีในเรื่องของโคเนื้อ เพราะฉะนั้นที่เราเลี้ยงโคเนื้อทั่วประเทศไทยเลย นะครับเราจะรับผลกระทบแน่นอนถ้าเราไม่ปรับตัวยกระดับของคุณภาพของเกษตรกรเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตหรือการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เรื่องของโคนมหรือน้ำนมที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยแน่นอนงั้นตรงนี้เนี่ย สำนักงานปศุสัตว์พะเยาเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับก็ถึงว่า เราจะต้อง ช่วยส่งเสริมผลักดันในของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาเป็นแรงนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยเฉพาะด้านการเกษตรนะฮะอันนี้เป็นสำคัญนะครับซึ่งจากตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะเข้าไปอย่างที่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 หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมคุณพี่นิธิที่พูดไว้
ครับ
เราก็จะเข้าไปดูเยาวชนในของทั้งที่เป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพนะครับกับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างอาชีพให้เด็กๆพวกนี้ในอนาคตครับผม
อืม คือสถานศึกษาที่เราเป็นเป้าหมายของเราเนี่ยไม่เพียงแต่โรงเรียนในตัวเมืองเท่านั้น
ถูกต้องครับ
โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล
ถูกครับ
เราก็จะได้เข้าไป ไปให้เด็กได้ร่วมโครงการได้มีกิจกรรมอะไรอย่างงี้ไปด้วย
ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็จะสร้างเขานอกจากเขาเรื่องเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์ที่ที่พัฒนาขึ้น การมีแนวคิดในการทำแปรรูปสินค้าการขายออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ สำนักงานปศุสัตว์พะเยาเรากำลังทำแอปพลิเคชันในเรื่องของการซื้อขายโคมีชีวิตนะครับกับผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันมือถือซึ่งต่อไปเนี่ยไม่ว่าการเงินนะครับการค้าการขายเนี่ยมันสามารถจะผ่านมือถือได้หมดเรียบร้อยเลย
ครับ ๆ อืม
ครับทั่วโลกทั่วประเทศไทย
ในยุคไทยแลนด์สี่จุดศูนย์
ถูกต้องครับ
เรายังคงต้องคู่ไปกับสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็จะทำอยู่ไปด้วยสำหรับเรื่องของเทคโนโลยี
ถูกต้องครับ
ครับ หัวหน้านิธิครับ เรื่องของตอนนี้เราประชาสัมพันธ์โครงการ แล้วก็จัดทำคู่มืออะไรไปถึงไหนและยังไงบ้างครับ
คือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ก็เริ่มแล้วนะครับในเรื่องของคู่มือเนี่ยจริงในส่วนของส่งเสริมเนี่ยเราได้เตรียมนะครับเราได้เตรียมแล้วพอดีมีนักศึกษาน้องๆเรานี่แหละครับมาฝึกงาน
ครับ อื
เราก็ให้ทำจัดทำคู่มือเป็นคัมภีร์สำหรับหนูๆน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนในระดับประถมและมัธยม
ม ครับ
ซึ่งเราก็คาดหวังว่านี่แหละครับคือความยั่งยืนในอาชีพทางด้านปศุสัตว์เราเราคงจะมีหนูๆน้องๆเยาวชนซึ่งเราคงจะต้องออกแบบดีไซน์โลโก้ของ เยาวชนในเรื่องของต้นกล้าปศุสัตว์ของเราซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพะเยาของเราเราคาดหวังนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เด็กๆที่ได้เรียนรู้แล้วจะได้เข้าใจว่าเอ้ยอาชีพปศุสัตว์เนี่ยมันสามารถยึดเป็นอาชีพหลักได้มันสามารถทำรายได้ให้กับครอบครัวมันสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวที่อยู่ร่วมกันได้ไม่ต้องจากบ้านไปที่ไหนนี่แหละครับคือเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้
ครับ อืม ครับ อันนี้เราจะเริ่ม kick off เริ่มต้นตั้งแต่เดือนไหนยังไงไหมครับ
ครับนี่ก็คงจะต้องเริ่มต้นเนี่ยก็คุยกับท่านปศุสัตว์จังหวัดแล้วเนี่ยนะครับก็คือภายในงบประมาณนี้เดี๋ยวก็จะต้องมีการเรียกประชุมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็มาหารือกันและเสร็จเรียบร้อยเราก็กำหนดรูปแบบโมเดลแล้วเราก็ขับเคลื่อนครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ก็ไม่นานนี้ก็จะเกิดขึ้นแล้ว สุดท้ายครับท่านปศุสัตว์จังหวัดพะเยาครับ มีอะไรฝากถึง เยาวชนหรือว่าผู้ที่สนใจสำหรับโครงการนี้ของเราครับ
ครับสำหรับโครงการต้นกล้าปศุสัตว์ในสถานศึกษานะครับตรงนี้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาก็ มุ่งมั่นนะครับที่จะดำเนินการเนี่ยในการสร้างอาชีพของการเลี้ยงปศุสัตว์การทำปศุสัตว์ของในประเทศไทยเนี่ยเพื่อให้เพื่อให้ตัวสร้างบ่มเพาะในเยาวชนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกก็คือหนึ่งเราจะเป็นเกษตรในการพัฒนาของประเทศไทยเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ หรือเกษตร สี่จุดศูนย์ เนี่ย นะครับซึ่งหากโรงเรียนนะครับสถานศึกษาใดที่มีความสนใจนะครับหรือหน่วยงานใด ของท้องถิ่นใดที่มีความสนใจนะครับราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถจะติดต่อสำนักงานปศุสัตว์พะเยานะฮะจังหวัดพะเยาหรือว่าในของพื้นที่ท่านไปติดต่อปศุสัตว์อำเภอได้โดยตรงนะครับแล้วก็ ในรายการนี้เราก็ขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องเรื่องของที่สำนักงานปศุสัตว์พะเยาได้เปิดนะครับตัวสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยนะครับ เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ เอฟ เอ็ม เนี่ย ทุกวันพุธนะครับเวลาบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับโดยประมาณเนี่ยเราก็จะมีรายการปศุสัตว์พะเยาเพื่อชุมชนนะครับซึ่งท่านสามารถจะฟัง
ครับ
เนื้อหาสาระองค์ความรู้ต่างๆนะครับหรือเทคโนโลยีหรือความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เทคโนโลยีต่างๆในเรื่องการผลิตการแปรรูปท่านสามารถจะสอบถามมาได้นะครับ
ครับก็ติดตามกันนะครับหรือสอบถามไปที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาได้นะครับสำหรับโครงการต้นกล้าปศุสัตว์ในสถานศึกษาจากนี้ต่อไปครับทั้งจังหวัดพะเยาเองและก็พื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ต่างๆก็จะมีอย่าง Smart Farmer เกิดขึ้นมากอย่างแน่นอนแล้วครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ร่วมรายการของเราครับนายสัตวแพทย์สมบัติสุภาพประภากรปศุสัตว์จังหวัดพะเยาและคุณนิธิจิตนิยมนักวิชาการสัตวบาลชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยา
ครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือรายการความสุขประเทศไทยครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมเอกนรินทร์ใจมโนพร้อมกับทีมงาน NBT เชียงใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ